วันนี้มีอาการปวดหัวค่ะ บางทีก็ปวดคอปวดบ่าปวดไหล่บ้างค่ะ แล้วก็บางวันก็นอนไม่หลับอะค่ะ เรียนกฎหมายด้วยมันเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่านหนังสือดึก เห็นใน เฟซบุ๊ก อะค่ะว่ามันมีนวดเดรนน้ำเหลืองที่ช่วยผ่อนคลายตรงนี้อะค่ะ หนูก็เลยแบบอยากมาลองดูอะค่ะ
ค่ะ จากปัญหาที่มีความเครียดนะคะ แล้วก็ปวดศีรษะเนี่ยบางทีจะทำให้เราเนี่ยขมวดคิ้วค่ะ แล้วก็ย่นหน้าผากโดยที่เราไม่รู้ตัว จะทำให้เกิดริ้วรอยขึ้นได้ บวกกับนอนนอนดึกก็จะทำให้เกิดริ้วรอยใต้ตา หรือว่าร่องแก้มชัดขึ้นค่ะ ซึ่งโปรแกรมสุคนธบำบัดของคลินิกเราเนี่ยก็จะมีการนวดเดรนน้ำเหลืองค่ะบนใบหน้า เพื่อว่าจะได้กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด แล้วก็น้ำเหลืองค่ะ ให้มีการไหลเวียน แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าก็คือจะช่วยช่วยยกกระชับใบหน้าค่ะ แล้วก็น่าจะดูสุขภาพดีเปล่งปลั่งชุ่มชื้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ร่วมกับเราจะใช้ตัวเป็น Liposomal Essential Oil ค่ะ เป็นตัวน้ำมันกดจุด แล้วก็นวดขณะที่ทำหัตถบำบัดไปด้วยค่ะ ก็จะมีเรื่องกลิ่นช่วยบรรเทาความเครียดค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ หมอจะสั่งเป็นหัตถการนวดเดรนน้ำเหลืองบนใบหน้าค่ะ ร่วมกับนวดอโรมาออยล์คลายช่วงตัว
ค่ะวันนี้ก็ทำเอ่ออโรมาตัวค่ะแล้วก็นวดเดนน้ำเหลืองกับกัวซาน่าค่ะ คุณหมอนวดได้ดีมากเลยค่ะรู้สึกสบายมากค่ะแบบจะหลับเลยค่ะคุณหมอก็มีการแนะนำในเรื่องของกลิ่นนะคะให้เลือกกลิ่นที่เราชอบค่ะว่าเราชอบกลิ่นไหนอะไรนี้พอเราเลือกกลิ่นที่เราชอบใช่ไหมคะเราก็รู้สึกผ่อนคลายอะค่ะอาการที่มันตึงๆศีรษะหรือว่าบ่าคอไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็หายไปค่ะรู้สึกผ่อนคลายค่ะ